สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้เป็นวันอาทิตย์วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้ก็ในปฏิทินก็บอกว่าฉลองเทิดทูนไม้กางเขนนะครับเราก็พูดถึงไม้กางเขนเราก็ทราบนะครับหมายถึงอะไรวันนี้ก็จะนำเอา มาอ่านให้ฟังในบทเทศโดยนักบุญอันดรูแห่งคริสต์พระสังฆราชหัวข้อก็บอกไม้กางเขนคือพระสิริรุ่งโรจน์และชัยชนะของพระคริสต์เจ้า เราทำการฉลองไม้กางเขนซึ่งขับไล่ความมืดนำความสว่างมาสู่เราในการฉลองนี้การเราเองถูกยกย่องให้สูงขึ้นพร้อมกับพระคริสต์เจ้าผู้ถูกตรึงกางเขน เราละทิ้งโลก และบาปไว้เบื้องหลังเพื่อเราจะได้สิ่งของที่อยู่เบื้องบนไม้กางเขนช่างใหญ่หลวงนี่ก็ไรไม้กางเขนเต็มไปด้วยพระพร ใครได้ไม้กางเขนมาเป็นกรรมสิทธิ์เขาจะมีกรรมสิทธิ์ในมหาสมบัติสูงส่งและประเสริฐกว่าสิ่งใดในโลกทั้งในความจริงและ ตามชื่อไม้กางเขนเป็นทรัพย์สมบัติที่แท้จริงเพราะว่าไม้กางเขนโดยทางไม้กางเขน และเพื่อไม้กางเขนทรัพย์แห่งความรอดซึ่งสูญเสียไปแล้วได้กลับคืนมาสู่เรา ถ้าไม่มีไม้กางเขนพระคริสต์เจ้าก็ไม่อาจจะถูกตรึงกางเขนหากไม่มีไม้กางเขนองค์ชีวิตไม่อาจถูกตอกตรึงไว้บนต้นไม้ ถ้า องค์ชีวิตไม่ถูกตอกตรึงบนต้นไม้ก็จะไม่มีธารน้ำทรงชีวิตไหลจากพระสีข้างของพระคริสต์เจ้าคือพระโลหิตและน้ำเพื่อชำระล้างโลกพันธกรรมแห่งบาปของเราไม่ถูกเพิกถอน เราจะไม่ได้รับอิสรภาพจะไม่ได้ชื่นชมในผลของต้นไม้ทรงชีวิต และประตูสวรรค์จะไม่เปิดออกหากไม่มีไม้กางเขน ความตายก็จะไม่ถูกทำลายและนรกก็จะไม่ถูกช่วงชิง เพราะฉะนั้นไม้กางเขนจึงเป็นสิ่งยิ่งใหญ่น่าพิศวงและน่าเคารพไม้กางเขนใหญ่ยิ่งเพราะโดยทางไม้กางเขนกิจกรรมอันสูงส่งของพระคริสต์เจ้าบรรลุถึงความสำเร็จสมบูรณ์อย่างแท้จริงเพราะทั้งอัศจรรย์มหัศจรรย์และพระทรมานของพระองค์ทรงได้รับการตอบแทนด้วยชัยชนะไม้กางเขนเป็นที่น่าเคารพเพราะเป็นทั้งเครื่องหมายแห่งพระทรมานของพระเป็นเจ้าเป็นธงชัยแห่งชัยชนะบนไม้กางเขนนั้นพระองค์ทรงเต็มพระทัย ยอมรับทรมานจนกระทั่งสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนั้นพระองค์ทรงได้รับชัยชนะเหยียดหยามมารร้ายพิชิตความตายและทำลายประตูนรกไม้กางเขนจึงกลับเป็นความรอดของโลกไม้กางเขนคือพระสิริรุ่งโรจน์ของพระคริสต์เจ้าซึ่งเทิดทูนดังชัยชนะของพระองค์ไม้กางเขนเป็นถ้วยแห่งความรอดซึ่งพระองค์ทรงรอคอยคือความสำเร็จบริบูรณ์ของพระทรมานของพระองค์เพื่อเราไม้กางเขนเป็นพระสิริรุ่งโรจน์ของพระคริสต์เจ้าจงฟังพระวาจาของพระองค์บัดนี้ บุตรแห่งมนุษย์ได้ถูกยกย่องพระเป็นเจ้าได้รับการยกย่องในพระองค์และพระองค์พระเป็นเจ้าทรงยกย่องพระองค์ ในเวลาเดียวกันพระองค์ก็ตรัสอีกว่าข้าแต่พระบิดาขอทรงยกย่องพระองค์ด้วยพระสิริรุ่งโรจน์ซึ่งข้าพเจ้าร่วมกับพระองค์ก่อนทรงสร้างโลกและตรัสอีกว่าข้าแต่พระบิดาขอทรงยกย่องพระนามของพระองค์และมีเสียงจากสวรรค์ว่าเราได้ยกย่องแล้วและจะยกย่องอีกในที่นี้พระองค์ทรงหมายถึงความรุ่งโรจน์ที่พระองค์จะทรงได้รับโดยทางพระคริสต์เจ้าบนไม้กางเขน ถ้าท่านอยากจะเข้าใจว่าไม้กางเขนเป็นชัยชนะของพระคริสต์เจ้าอย่างไรก็จงฟังวาจาซึ่งพระองค์หมายถึงความรุ่งโรจน์ที่พระองค์ทรงได้รับโดยทางพระคริสต์เจ้าบนไม้กางเขนถ้าท่านอยากจะเข้าใจว่าไม้กางเขนนั้น เป็นของพระคริสต์เจ้าอย่างไรก็ฟังพระวาจาซึ่งพระองค์เองได้ตรัสว่าเมื่อเราถูกยกขึ้นจากแผ่นดิน เราจะชักนำมนุษย์ทุกคนมาหาเราบัดนี้ท่านเห็นแล้วว่าไม้กางเขนคือสิริรุ่งโรจน์และชัยชนะของพระคริสต์เจ้าครับพี่น้องก็เป็นคำอธิบายนะที่นักบุญอันดรูคริสต์พระสังฆราช ก็พูดก็เทศเวลาที่เราพูดถึงไม้กางเขนเนี่ยพี่น้องเราก็ มีความคิดหลายสิ่งหลายอย่างแน่นอน คนทั่วไปในโลกถ้าเกิดจะไม่เป็นคริสตชนพอเห็นไม้กางเขนสำคัญเลยก็คือนั่นคือเครื่องหมายของศาสนาคริสต์เครื่องหมายของคริสตชนไม่ว่าจะนิกายใดก็ตามก็มี เครื่องหมายกางเขนเป็นสัญลักษณ์นะเป็นเครื่องบ่งบอกนะครับนี่ก็เข้าใจดีพวกเราก็เข้าใจดีนะครับแต่ว่าลึกลงไปกว่านั้นไม้กางเขนนั้นยังเป็นเครื่องหมายของชัยชนะ ของความชื่นชมยินดี ไม้กางเขนก็ยังเป็นเรื่องราวของความทุกข์ทรมานของความตาย ของพระเยซูเจ้าบนนั้นที่ถูกตรึง นะก็หมายความว่า ไถ่บาปด้วยชีวิตด้วย ชีวิตด้วยพระชนชีพของพระองค์น้ำและพระโลหิตก็ไหลหลั่งลงมาจากสีข้างนั้นก็มายังพวกเราชำระล้างและก็กอบกู้พวกเราเพราะฉะนั้นไม้กางเขนจึงหมายถึงชัยชนะด้วย หมายถึงชัยชนะที่ จะทำให้ ได้รับความชื่นชมยินดีชนะอะไรชนะบาปชนะความไม่ดีต่างๆอันนี้ก็คือสิ่งที่เราทราบแล้วหมายถึงพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเบญเจ้า เพราะฉะนั้นพี่น้องในวันนี้ที่เราฉลองการเทิดทูนไม้กางเขนเนี่ย จึงเป็นความหมายหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตหมายถึงการที่เราจะต้องรับทรมานพร้อมกับพระเยซูเจ้า หมายถึงความตายที่เราจะต้องตายพร้อมกับพระองค์และกลับเป็นขึ้นมารับพระสิริรุ่งโรจน์หากว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้า รับสิริรุ่งโรจน์ก็คือได้ชัยชนะและก็เหนือ ความบาปความตายฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องเครื่องหมายกางเขนจึงมีความสำคัญเครื่องหมายกางเขนจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักสรุปแล้วก็คือเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักที่พระเป็นเจ้ามีต่อมนุษย์และเราก็ต้องตอบสนองความรักนั้นด้วยการประพฤติปฏิบัติตนตามที่พระองค์สอนสิ่งที่พระองค์บอกวันนี้ก็ขอให้เราทุกคนเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักในพระเจ้ารักในเพื่อนพี่น้องดังที่พระองค์ทรงสอน ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ